โรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญา ตั้งอยู่เลขที่ สี่สามเก้าทับเก้า หมู่สอง ตำบลพะวง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา โดยมีเขตพื้นที่บริการถึง หก จังหวัด รวมจังหวัดสงขลาเป็น เจ็ด จังหวัด ได้แก่ จังหวัดพัทลุง จังหวัดสตูล สงขลา จังหวัดยะลา ปัตตานี และนราธิวาสค่ะ โดยโรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญาจะตั้งอยู่บริเวณหน้าถนนนะคะ และใกล้กับศูนย์ต่างๆ มากมายเป็นศูนย์ราชการได้แก่ โรงพยาบาลเกาะยอหรือโรงพยาบาลสงขลา การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสงขลาค่ะ ในบริเวณโรงเรียนนะคะ จะมีหอนอนทั้งหมด หก หอนอนค่ะ มีโรงอาหาร มีอาคารอเนกประสงค์ และโดมกีฬาค่ะ รวมไปถึงงานอนามัยค่ะ ที่มีห้องนอนนะคะ แยกนักเรียนหญิงนักเรียนชายนะคะ แล้วก็ถูกสุขลักษณะค่ะ มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์นะคะ โดยเปิดสอนระดับประถมวัยค่ะ คือระดับอนุบาล หนึ่งถึงสอง ประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มัธยมนะคะ หนึ่งถึงหก ค่ะ นักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยเก้า คน และบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยเก้า คนค่ะ ลักษณะการเรียนการสอนนะคะ และกิจกรรมภายในโรงเรียนของเรียนเราค่ะ มีตั้งแต่กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีนะคะ เข้าค่ายเดินทางไกลค่ะ กิจกรรมนะคะ ธนาคารความดีนะคะ กิจกรรมฝึกคิดคณิตศาสตร์นะคะ อ่า แล้วก็ภายในห้องเรียนนะคะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายนะคะ มีจอทีวีนะคะ อ่า และคุณครูแต่ละท่านก็มีความสามารถเฉพาะทางแต่ละคนนะคะ มีห้องปฏิบัติการทางกายภาพค่ะ และมีกิจกรรมต่างๆนะคะ เช่นสวดมนต์ดูอาค่ะ กิจกรรมฝึกปฏิบัตินะคะ ทำนะคะ ในวันธรรมสวนะนะคะ กิจกรรมพัฒนาวัดพัฒนาจิตค่ะ กิจกรรมคัดแยกขยะค่ะ มีห้องปฏิบัติการดนตรีนะคะ นาฏศิลป์นะคะ อ่า และก็ฝึกให้นักเรียนนะคะ มีความรู้ความสามารถนะคะ สามารถช่วยเหลือตนเองได้ค่ะ ฝังหน้าที่และความรับผิดชอบให้แก่นักเรียนค่ะ ที่โรงเรียนนะคะ ก็จะมีอาหารฟรีครบทั้งสามมื้อนะคะ เช้าเที่ยงเย็นนะคะ ตามสิทธิ์ของนักเรียนพิการนะคะ ให้นักเรียนดูแลความสะอาดของห้องเรียนนะคะ มีเวรประจำวันค่ะ มีตำแหน่งต่างๆ ให้นักเรียนได้ฝึกความรับผิดชอบนะคะ หอนอนนะคะ การจัดระเบียบรองเท้า การเช็ดทำความสะอาดโต๊ะนะคะ โต๊ะกินข้าว โดยพี่ๆก็จะเป็นระบบที่พี่ๆดูแลน้องๆ ให้ฝึกการทำงานค่ะ ฝึกความรับผิดชอบของตัวเองค่ะ ต่อไปค่ะเป็นลักษณะของบัตรพิการที่โรงเรียนของเรารับนะคะ บัตรพิการจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ข้างหน้าและข้างหลัง โดยเป็นความพิการประเภทที่ ห้า และประเภทที่ เจ็ด นะคะ โดยส่วนใหญ่คือทางสติปัญญา และก็ประเภทออทิสติกค่ะ โดยลักษณะของบัตรพิการนะคะ เป็นบัตรพิการโดยก่อนหน้านี้จะต้องมีใบรับรองแพทย์ที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญออกให้นะคะ ซึ่งจะต้องเป็นบัตรพิการประเภทที่ ห้า และ เจ็ด ค่ะ เกณฑ์การรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาค่ะ อยู่ในเกณฑ์อายุระหว่าง หกถึงสิบแปด ปี มีบัตรพิการและมีความพิการประเภท ห้า และ เจ็ด ค่ะ เป็นนักเรียนไปกลับและประจำนะคะ แล้วก็นี่ค่ะผลงานนักเรียนค่ะ สามารถแข่งกีฬาได้นะคะ และสามารถติดตามในช่องทางต่างๆได้ดังนี้ก็คือ Facebook นะคะ โรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญา แล้วก็มีเบอร์โทรนะคะ และอีกช่องทางค่ะ คือ YouTube โรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญาค่ะ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ ตามที่อยู่ที่ให้ไปเมื่อกี้เลยนะคะ